สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในช่องยุ้ยมิตซูโปรแรงค่ะ วันนี้นะคะ ยุ้ยเตรียมส่งมอบ Mirage Smart ค่ะ ลูกค้าเดินทางมารับรถเองจากจังหวัดอยุธยาเลยนะคะ เจอยุ้ยที่ออนไลน์ก็โอนจองให้ยุ้ยเลยนะคะ รุ่นท็อปได้อะไรไปบ้างนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้ออกรถศูนย์บาทค่ะ ทุกคนโปรโมชั่นสุดคุ้มมากๆเลยนะคะ คันไหนที่กำลังมองหารถคันแรกอยู่นะคะ ก็รีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดออกรถกับยุ้ยได้ไหมออกได้นะคะ ยุ้ยส่งมอบรถให้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ โอนจองออนไลน์ได้เลยนะคะ ที่มิตซูอิมเพรสชั่นรับโปรโมชั่นนี้ได้เลยค่ะ คันนี้นะคะ Mirage Smart ค่ะ เขาสวยมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ กระจังหน้าก็ตัดด้วยเส้นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ จากโรงงานนะคะ กระจังหน้าแบบนี้นะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ค่ะ ให้ความสว่างมากๆในเวลากลางคืนนะคะ ถัดลงมานิดหน่อยค่ะ รุ่นนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้จากโรงงานนะคะ และยุ้ยเพิ่มเติมเป็นสเกิร์ตค่ะ ของค่าย เอ็ม ดี พี ซึ่งลูกค้าเลือกลายสเกิร์ตได้นะคะ เลือกทรงได้เลยนะคะ มีทรงแบบไหนในใจเอามาให้ยุ้ยดูได้เลยนะคะ ว่าอยากรับทรงนี้ยุ้ยก็จัดให้ได้เลยนะคะ สเกิร์ตทรงนี้ค่ะ มีไฟ daylight นะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ เวลาเราสตาร์ทเครื่องเนาะ ไฟก็จะติดนะคะ เป็นไฟของสเกิร์ตเองเลยนะคะ มาด้านข้างกันบ้างค่ะ สำหรับด้านข้างของรุ่นนี้นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วจากโรงงานค่ะ เป็นลายใบพัดสี two-tone สีดำตัดกับสีเงินนะคะ เข้ากันมากๆเลยนะคะ ถัดมานิดหน่อยค่ะ รุ่นนี้จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้แบบนี้เลยนะคะ ติดคิ้วกันสาดให้ สี่ ชิ้นรอบคันเลย ฟิล์มก็ติดตั้งให้รอบคัน และลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ความเข้มของฟิล์มได้นะคะ รุ่นท็อปค่ะจะมีปุ่มปลดล็อกและล็อกรถที่ข้างประตูแบบนี้เลยนะคะ ถัดลงมานิดหน่อยนะคะ เป็นสเกิร์ตนะคะของ เอ็ม ดี พี ด้านข้างค่ะ ก็ตัดด้วยเส้นสีแดงเข้ากันมากๆเลย เดี๋ยวยุ้ยจะพาชมรอบๆคันกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในว่าออปชั่นมีอะไรบ้างนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ เพิ่มความสปอร์ตด้วยเสาอากาศแบบครีบฉลามค่ะ ยุ้ยติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าไปนะคะ เข้ากันมากๆกับสปอยเลอร์ด้านหลัง มีไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะทุกคนมีปุ่มปลดล็อกและล็อกรถที่หลังประตูให้ด้วยนะคะ มีข้างแล้วมีหลังให้อีกนะคะสำหรับสเกิร์ตกันบ้างค่ะของค่าย เอ็ม ดี พี นี้นะคะ ตัดด้วยเส้นสีแดงและตกแต่งสีแดงนะคะ ตัดสีดำสีเทาพร้อมท่อกลมแบบคู่แบบนี้นะคะ เข้ากันมากๆ สปอร์ตลงตัวเลยนะคะ ถ้าลูกค้าเห็นในกล้องว่าสวยแล้วนะคะ รถจริงสวยยิ่งกว่าอีกนะคะ มิราจนะคะ ทุกคนเขาเป็นเก๋งห้าประตู เขาจะเปิดได้แบบนี้เลยนะคะ ก็เปิดท้ายประตูที่ห้านะคะ และพับเบาะเพิ่มพื้นที่การใช้งานแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่บังสายตานะคะ สามารถถอดออกถอดเข้าได้นะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะพาทุกคนไปชมออปชั่นภายในนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง กระจกนะคะ ฝั่งคนขับปรับออโต้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ สำหรับออปชันตัวรถนะคะ มีระบบป้องกันการลื่นไถลมาให้จากโรงงานค่ะ ถัดมาเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง พร้อมช่วยชะลอความเร็วค่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นปุ่ม push start นะคะ ไฟเป็นไฟออโต้ค่ะ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติเหมือนกันนะคะสำหรับพวงมาลัยค่ะ เป็นแบบสามก้านค่ะ ด้านขวาของพวงมาลัยเป็นระบบล็อกความเร็วค่ะ ด้านซ้ายของพวงมาลัยสามารถรับสายวางสายที่พวงมาลัยได้นะคะ ปรับเสียงลดเสียงได้เลยนะคะ หน้าจอนะคะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ค่ะมีเชื่อมต่อ Apple CarPlay อยู่นะคะ เราสามารถดูแผนที่ขณะขับรถได้เลยนะคะ เราจะเดินทางไปที่ไหนสักที่นะคะ เราก็สามารถเปิดที่มือถือเราแบบนี้ได้เลย
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือ
นี่นะคะ แล้วก็ปัดหน้าจอสามารถฟังเพลงได้ไปด้วยนะคะ ระบบความปลอดภัยของคันนี้นะคะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดค่ะ เวลาเราใส่เกียร์ถอยนะคะ จะโชว์ที่หน้าจอพร้อมเส้นกะระยะแบบนี้เลยนะคะ ถัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เป็นกล้องบันทึกภาพหน้ารถค่ะ ตรงนี้ยุ้ยติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าไปนะคะ ย้ำโปรโมชั่นกันอีกทีค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่อยากจะรับโปรโมชั่นออกรถศูนย์บาทนี้นะคะ ติดต่อที่เบอร์ยุ้ยได้เลย ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก สี่ เก้า เก้า หก ค่ะ ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยค่ะ แต่วันนี้ยุ้ยขอตัวไปส่งมอบรถให้ลูกค้าก่อนนะคะ